ไม่มีเธอก็ไม่อยากหายใจ ไม่มีแรงสั่งตัวเองเคลื่อนไหว ได้แต่ทรมานได้แต่ทรมาน
สำหรับเพลงไม่มีเธอไม่อยากหายใจของ K-OTIC ก็เรื่องราวมันจะเป็นเหมือนผู้ชายที่อกหักอย่างรุนแรง มันจะเป็นความเจ็บปวดที่เขาไม่สามารถจะบอกใครได้เหมือนเขาต้องอยู่คนเดียว แล้ว moment ที่เขาอยู่เนี่ยเป็นความเจ็บปวดที่ยาวนานมากสำหรับเขา เขาเดินทางผ่านความเจ็บปวดไป โดยที่เขาเหมือนหมดความรู้สึกไร้ชีวิตชีวาไป แล้วจน เขาเดินไปเจอผู้หญิงคนหนึ่ง ที่หน้าเหมือนคนรักเก่าเขาเลย หรืออาจจะเป็นคนรักเก่าเขาก็ไม่รู้ เขาก็เลยเหมือนเริ่มวิ่งตามหา แล้วมันก็เกิดเรื่องราวต่างๆตามมา
เป็นผู้ชายต้องไม่ร้องไห้
และใน MV ตัวนี้เราก็เหมือนเราใช้เทคนิคพิเศษในการถ่ายทำกัน เราใช้กล้องที่เรียกว่า Phantom กล้อง Phantom เป็นกล้องที่แบบ High Speed มากๆ คือแค่เราหัน1วิเนี่ย พอถ่ายทำด้วยกล้องตัวนี้ปุ๊บ ภาพจะกลายเป็นเหมือนเรา slow สัก10วิเลย มันก็เหมือนแทนความรู้สึกใน MV ว่าความเจ็บปวดของคนคนหนึ่งอ่ะ คนอื่นอาจจะมองว่ามันสั้นมากๆอะไรเงี้ย แต่จริงๆมัน เป็นความเจ็บปวดที่ยาวนานมากสำหรับเขา เราก็เห็นความเจ็บปวดในดวงตาเขา ซึ่งจริงๆแล้วน้อง K-OTIC เนี่ยเล่นได้ดีมาก เสี้ยววินาทีเดียวที่เขาลืมตาขึ้นมา มันรู้สึก เจ็บปวดมาก
ไม่มีเธอก็ไม่อยากหายใจ ไม่มีแรงสั่งตัวเองเคลื่อนไหว ได้แต่ทรมานได้แต่ทรมานนานเท่าไรใจจะสลายเสียที